สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อายุยืนนะอย่าเจ็บไปไข้นะ
มีผัวด้วย
มีเมียที่สวยนะ
ไม่เอา มีผัว
มีผัวที่สวยนะ
เอาไปทำอะไร
เอาไปเฉือนเฉือนแล้วก็ใส่น้ำตาล กิน
อร่อยเหรอ
มันไม่มี
ไม่มีเหรออ่ะ
บ้องอะไรอ่ะ
30อ่ะ เอาไหมเนี่ย อ้าวอ้าว
เฉือนใส่น้ำตาล
อ้าวอ้าวอ้าว
ให้อยู่อ่ะ อยู่เย็นเป็นสุขนะอายุยืนนะอย่าเจ็บไปไข้นะ
มีผัวด้วย
มีเมียที่สวยนะ
ไม่เอา มีผัว
มีผัวที่สวยนะ เมียมีผัวที่สวยสวยสวยไปฉากไง
ฮะ ฮะ อะไร เหรอ30ไม่ได้ 30ไม่ได้20ไม่ได้ เนี่ยตังค์เหลือเนี่ย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ